สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูต้มจืดนะคะ กินเผ็ดมาหลายวัน วันนี้มาต้มจืดกันจ้า ต้มจืดลูกชิ้นหมูใส่หมูสับนะคะ ลูกชิ้นหมูอันนี้ลูกใหญ่มากๆเลย นี่เราก็จะนำมาผ่านะคะ เป็นสี่แฉกนะคะ แล้วก็จะมีหมูบดนี่นะคะ เราก็จะใส่หมูบดลงไปด้วย เต้าหู้อ่อนนะคะ 2 อัน หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ต้นหอมผักชีนะคะ นี่จ้า เครื่องต้มจืด ไปเลยค่ะ เราไปต้มกันเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่หมูลงไปแบบนี้เลย หมูอันนี้สมพรไม่ได้หมักนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย บีบเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่เราจะใส่นะคะ บีบใส่ลงไปเลยจ้า สังเกตหมูสุกนะคะ หมูสุกหมูก็จะลอยขึ้นมา มีฟองเราก็ช้อนฟองออกนะคะ ใส่ลงไปเรื่อยๆเลยจ้า ต้มจืดลูกชิ้นใส่หมูบดนะคะ ถือกล้องมือหนึ่ง แล้วก็จับหมูมือหนึ่งก็จะสั่นๆนะคะ ขาตั้งกล้องจะตั้งตรงนี้ไม่ได้นะคะ ไม่มีที่วางขากล้อง ก็เลยต้องจับมือหนึ่งนะคะ นี่เราก็รอให้เดือดนะคะ ฟองก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็ค่อยๆช้อนฟองออก หมูก็สุกก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปเลยจ้า เห็ดหอมอันนี้ก็เป็นเห็ดหอมแห้งนะคะ นำมาแช่น้ำก่อน แล้วก็นำมาหั่น ต้มจืดนะคะ ก็เป็นเมนูที่เด็กๆชอบกินนะคะ ขยำข้าวอร่อยมากๆเลย เราก็ชอบกิน เด็กก็ชอบกิน นี่จ้า ช้อนฟองออกน้ำใสนะคะ จะทำให้น้ำใส แล้วก็อันนี้จะไฟแรงไปนิดนึง เดี๋ยวเบาไฟนะคะ ฟองก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตักฟองออกหมดแล้วนะคะ เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยจ้า ลูกชิ้นหมู ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ ก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า น้ำมันหอยเหยาะลงไปนิดนึง กะเอานะคะ ไม่ได้ตวง น้ำปลาจ้า ก็คนให้เข้ากันนะคะ รอเดือด เมนูนี้เด็กชอบมากๆเลย ลูกชิ้นหมู นี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ซดน้ำร้อนๆอร่อยมากๆเลย ช่วงนี้ฝนตก กินอะไรร้อนๆ กินอะไรอุ่นๆ อบอุ่นร่างกายดีนะคะเพื่อนๆ นี่ฟองก็จะขึ้นมาอีก แล้วก็ช้อนออกเรื่อยๆนะคะ ใส่เต้าหู้อ่อนลงไปเลยจ้า ลูกชิ้นสุกนะคะ ก็จะบานๆที่เราผ่าไว้นะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย นี่ลูกชิ้น ลูกใหญ่ด้วยนะคะ เมนูอร่อยๆจ้า ต้มจืดลูกชิ้นหมูนะคะ เดือดแล้ว ช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ เห็ดหอมนะคะ แช่น้ำแล้วก็จะนิ่ม นำมาต้มก็จะอร่อยมากๆด้วยสำหรับเห็ดหอมนะคะ ชิมรสเลยจ้า แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ต้มจืดลูกชิ้นหมู ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ โรยๆแบบนี้เราก็ปิดแก๊ส ว้าว หอมมากๆเลย ใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปนะคะ นี่เลย เสร็จแล้ว เมนูต้มจืดลูกชิ้นนะคะ น่ากินไหมคะ นี่เลยจ้า ซดน้ำร้อนๆอร่อยมากๆเลย ครัวสมพรวันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ อร่อยง่าย นี่นะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ นี่เลยจ้า ร้อนๆ เลยค่ะ เมนูหน้าสมพรจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆ อีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ